ตายแล้วบ่แม่นบ่
เอาถอยมาถอยมาถอยมาลงมาแล้วลงมาแล้ว เอ้าไปแล้วขึ้นยังดีขึ้นยังดีขึ้นยังดี
มันมีอันไม่ใช่ใช่
อืมมีลมบ่ล่ะคือเป็นจั่งซี้โอ้ยลมบ่ค่อยแรงว่ะ
อืมสอบไปแล้ว
ส่ายไปส่ายมาส่ายไปส่ายมาส่ายมาส่ายไปส่ายไปส่ายมาโอ้โอ้โอ้อยู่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 อุ้ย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 วุบปุ๊บมาสมดุลดีมากว้าสมมาตรดีเว้ยว้าวฮึบยึบมาจะเป็นคือดวงสีเขียวเด้อลงสักน้ำบักเล็บแมวเต็มเต็มฮึบมาอยู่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 โอ้เซียนเตยสักว่าวเป็นนะเซียนเตยปึ๊บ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  <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยอย่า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 พึ่งตกอย่าพึ่งตกอ่าใช้ไว้ใช้ไว้ใช้ไว้อย่าพึ่งตกเออใช้ไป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 โอ้ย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 ขึ้นบ่ขึ้นบ่เอ้ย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 เอาเฮ้ยเกือบลงทงนะเฮ้ยลงบ่ลงบ่เฮ้ยเต็มเต็มโอ้ยัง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 ขึ้นต่อขึ้นต่อเสย
โคตรตึง โอ้ยเซล เป็นคนดีครับ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นต่อเสยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยยังยังยังเฮ้ย
เฮ้ย ตึกกลางลาดยางเฮ้ยคักบ่
เรียบร้อย